ท่านประธานที่เคารพกระผมชลน่าน ศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่านสมาชิกรัฐสภา กราบขอบพระคุณท่านประธานผ่านไปยังท่านกรรมาธิการท่านรอง ประธานกรรมาธิการและกรรมาธิการที่เคารพทุกท่านนะครับผมเคารพทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ประเด็นที่ท่านได้กรุณารับความเห็นผมและปรับแก้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณครับ แต่ผมฟังคำชี้แจงของท่าน รองประธานกรรมาธิการท่านอาจารย์บวรศักดิ์ต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ ผมมีข้อสงสัยในคำชี้แจงท่านนิดหนึ่งนะครับ ในกรณี การแก้ไขวงเล็บสองพูดถึงสถาบันอุดมศึกษา นะครับท่านเน้นย้ำกรณีที่เป็นทุนนะครับของ สถาบันเอง ถ้าผมฟังไม่ผิดนะครับ ถ้าเป็นทุนของสถาบันเองเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของ โดยไม่ให้ผู้ที่มาทำการวิจัยเนี่ย ไม่ได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าของนั้น ท่านบอกว่าถ้าเป็นงบประมาณถ้าเป็นทุนจาก ทุนนวัตกรรมทุนกองทุนที่ที่เขียนไว้นะครับทุนการวิจัยเนี่ยก็สามารถที่จะไปตกลงในสัญญาได้ตามที่ท่านเขียนไว้ในมาตราเก้านะครับวรรควรรคสอง ซึ่งมาตราเก้าวรรคสองเขาเขียนทำนองเดียวกับ กับวงเล็บสองเช่นกันครับเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้อย่างนั้นก็ต้องเขียนมาตราเก้าวรรคสองให้ชัดด้วย ความเห็นผมนะครับ ท่านเขียนรวมไปหมดเลยทั้งที่เป็นทุนตนเองทุนของ อที่มาจากแหล่งทุนอื่น
จะอ่านไม่ต่อ
ท่านก็เขียนรวมว่าอยู่ที่การไปทำข้อสัญญาตกลงระหว่างผู้ให้ทุนกับผู้รับทุน ก็ฝากประเด็นนี้ในประเด็นที่หนึ่งครับ ประเด็นที่สองครับท่านประธานครับสิ่งที่ผมได้กราบเรียนด้วยความเคารพก็คือว่าการ ที่จะให้ คณะกรรมการนะครับโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการให้หน่วยงานผู้ให้ทุนเนี่ย เป็นผู้กำหนด ว่าผลงานชิ้นใดเป็นผลงานที่เกิดประโยชน์สูงสุดกับมวลมนุษยชาตินะครับที่เขียนไว้ในวงเล็บสี่เนี่ย แล้วใช้เงื่อนไขว่าจะก่อนหรือหลังการวิจัย ในตัวบทเนี่ยไม่ได้กำหนดชัดเจนขนาดนั้นนะครับถ้าเจตนารมณ์ ของท่านกรรมาธิการและเขียนบันทึกไปในสภาเนี่ยเวลาเรากลับมาดูเนี่ย มันเป็นเจตนารมณ์บอกว่ากำหนดตั้งแต่ก่อนการวิจัยนะ ว่างานของคุณต้องเป็นประโยชน์กับมวลมนุษยชาติ คุณรับทุนไป ผลงานคุณออกมาแต่ถ้าคุณผลงานคุณออกมา ไม่เป็นไปตามสัญญาเนี่ยคุณก็ไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของความหมายจะเป็นอย่างนั้น หรือเปล่านะครับ หรือ หรือ มีข้อตกลงในสัญญาว่าคุณไปทำงานวิจัยเพราะงานมันยังไม่ออกนะชิ้นงานยังไม่ออกครับมีแต่ บทคัดย่อนะครับ ที่ทำให้ หน่วยงานผู้ให้ทุนเป็นผู้รับทุนเป็นผู้พิจารณาเนี่ยผลงานยังไม่ออกก็เกิดมีความแปรปรวนขึ้นมานะครับ งานที่ออกมาเนี่ยตีความได้เลยว่าไม่ใช่ เป็นชิ้นงานที่มีประโยชน์ต่อมนุษยชาติเลย ใช้เป็นฐานในการวิจัยต่อไม่ได้เลย อันนั้นก็ต้องระบุไว้ ว่าเป็นสิ่งที่ ผู้ให้ทุนมิอาจจะให้คุณเป็นเจ้าของได้ มันก็มีความหมายต่างกันนะครับอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเจตนารมณ์ต้องให้ชัดครับก็ด้วยความเคารพท่านประธานครับ ในประเด็นที่ผมกราบเรียนไว้เนี่ย สิ่งที่ สิ่งที่ฟังคำชี้แจงเนี่ย อีกประเด็นสุดท้ายครับคือประเด็นคนต่างด้าว คนต่างด้าวที่ได้เขียนมาถ้าแก้อย่างนั้นดูดูถ้อยคำมันก็ สื่อว่าเป็นชิ้นงานเป็นผลงานการวิจัยที่เกิดคนจากคนต่างด้าวที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเรา ท่านจะเว้นให้ ท่านจะเว้นให้ว่าเขามีสิทธิ์เป็นเจ้าของผลงานชิ้นวิจัยนะ ถ้าตีความนะครับ ท่านบอกว่ามิได้อยู่ในประเทศไทย ท่านเขียนเน้นย้ำเลยว่า ซึ่งไม่มีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรคือคนที่อยู่ไม่ได้อยู่เลยมารับงาน ทุนวิจัยของเราท่านให้สิทธิ์เขาเป็นเจ้าของเลย ผมเลยทักท้วงแต่แรกว่าการเขียนบุคคลเข้ามาเนี่ยอย่างผมเนี่ยไม่ใช่คนต่างด้าวผมไม่มีสิทธิ์เหรอ ท่านให้สิทธิ์เขาไปเลยไงครับว่า ก็เขียนอย่างนี้ต้องบอกให้สิทธิ์เว้นแต่ท่านบอกว่าตรงนี้ไม่ให้ ท่านบอกเว้นแต่เฉพาะกรณี เวลาเขียนบุคคลเข้าไปเนี่ยมันตีความรวมว่า เอ้าแล้วคนที่อยู่ในเมืองไทยไม่ได้สิทธิ์เหรอที่จะมีเป็นความเป็นเจ้าของอ่ะ แต่คุณไประบุว่าคนต่างด้าวที่ไม่อยู่ในประเทศไทยนะถ้ามารับทุนนะ คุณได้รับข้อเว้นจากกฎหมายฉบับนี้กฎหมายฉบับนี้ข้อเว้นนะครับคือเว้นไม่บังคับ ให้เป็นเจ้าของได้ ข้อสี่เนี่ยเราจะไม่ให้เขาเป็นเจ้าของแต่ถ้าเขียนข้อเว้นเมื่อไหร่เขาเป็นเจ้าของได้ทันที ในมุมผมมันกลับกันอย่างนี้นะครับผมก็เลยทักท้วงว่าการเขียนบุคคลนี่มันสุ่มเสี่ยงแต่พอท่านเติมงานวิจัยเข้าไปก็ชัดเลยว่า ถ้าเป็นงานวิจัยที่คนต่างด้าวที่ไม่มีถิ่นที่อยู่ในเมืองไทยมารับทุนเมื่อไหร่คุณได้สิทธิ์เป็นเจ้าของทันทีเว้นแต่ เว้นแต่คณะกรรมการนโยบายเนี่ยเขากำหนดว่าอันนี้ไม่ให้ อันนี้ไม่ใช่ คุณเว้นอย่างนั้นซึ่งการเว้นอย่างนี้นะครับมันควรไปเขียนอยู่ในตัวบทนู่นในรายละเอียดในตัวบท มาตราสี่เนี่ยเป็นข้อเว้นต้องเว้นเลยนะครับไม่ควรมาขยิกขย่อนอยู่ตรงนี้ ก็ด้วยความเคารพนะครับท่านประธานครับฝากฝากกรรมการช่วยพิจารณาครับ